สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดู SUV ไซส์ใหญ่ รถหรู รถยนต์นั่ง เป็นรถดีที่น่าใช้ในราคาที่สุดคุ้มค่า หลายท่านสนใจอยากจะได้ Land Cruiser VX100 ที่เป็นช่วงล่างระบบไฮดรอลิกที่เต็มเปี่ยมด้วยสมรรถนะ แต่กลัวเรื่องค่า maintenance เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้ราคาสุดคุ้ม และเรื่องค่า maintenance ค่าซ่อมไม่ต้องเป็นกังวลใจ เดี๋ยวตามมาดูครับว่าทำอะไรมาแล้วบ้าง สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2564 นะครับ เย็น ๆ อย่างนี้ผมมีรถดี รถหรู รถยนต์นั่งที่น่าใช้ ต้องบอกว่า SUV ไซส์ใหญ่อย่าง Land Cruiser นะครับ ถือว่าเป็น King of Off-Road นะครับ เป็นรถ ในตำนานของ Toyota ก็ว่าได้นะครับ อย่างคันนี้ VX 100 ข้อดีของ VX 100 คันนี้คือช่วงล่างที่เป็นระบบ AHC คือช่วงล่างไฮดรอลิก ปรับความแข็ง ปรับความนิ่ม ปรับความสูง เวลาในพื้นที่ทุรกันดารหรือปรับให้มันต่ำลง เวลาเราใช้ในความเร็วสูงนะครับ ซึ่งถ้าเวลาเราวิ่งความเร็วสูง ระดับของรถจะปรับโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว มีระบบทันสมัยมาก ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1999 นะครับ กี่ปีล่ะ 22 ปีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีขนาดนี้ในรถรุ่นนี้ถือว่าให้มาครบมากสำหรับรถ 20 ปีในตอนนั้นนะครับ สำหรับคันนี้เองนะครับ เป็นรถปี 2003 นะครับ ปี 2003 ก็ถือว่าเป็นตัวหลังๆแล้วไม่ใช่ตัวแรกที่ออกมา และรถคันนี้นะครับ เก็บงานพร้อมใช้งานมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังเบาะภายในนะครับ รถ 20 กว่าปีเบาะเขาจะมีแตกมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือระบบช่วงล่าง AHC มั่นใจได้ว่า AHC เองถ้าซื้อกับเราเองสบายใจได้ เพราะเรารับประกัน 1 ปีนะครับ ซื้อที่อื่นนะครับก็ต้องเผื่อค่าซ่อม ต้องบอกว่าเวลาดูในกระทู้ดูในกลุ่มที่ขายรถ ที่ซ่อมรถกันนะครับ ต้องเผื่อค่าซ่อมรุ่นนี้ 300,000 400,000 บาทนะครับ ทีนี้ถ้าซื้อกับเราเองอะไรไม่เรียบร้อย เราจะการเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ถ่ายรูปถ่ายละเอียดให้ดู แล้วส่งให้รถให้ดูถึงบ้าน ให้ทีมช่างดูให้ศูนย์บริการตรวจสอบก่อนก็ได้ว่ารถคันนี้มันตรงเหมือนที่พูดเหมือนที่อธิบายให้ฟังไหมถ้าตรงนะครับเหมือนที่เราชี้แจงให้ฟังก็ทำการซื้อขาย ถ้าไม่ตรงเงินมัดจำนะครับเราคืนให้เหมือนอย่าง ล่าสุดพรุ่งนี้นะครับรุ่นนี้เลยส่งไปที่ บางปูนะครับสมุทรสาคร1คันนะครับคันนี้เพิ่งเก็บงานเรียบร้อยนะครับทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพามาดู เอาในเรื่องของสเปคก่อนแล้วกันรุ่น Toyota รุ่นนี้เป็น Toyota Land Cruiser Cygnus นะครับกระจังหน้านะครับกระจังหน้ายังเป็น ผมดูสียังเป็นสีเดิมอยู่เลยยังมีรอยกระเทาะโดนหินโดนอะไรอยู่บ้างนะครับ คานหน้านะครับสติกเกอร์นะครับยังอยู่ผมบอกเห็นว่ารถคันนี้คานหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ พัดลมนะครับแผงคานหน้าตัวบนตัวล่างยังสวยงามเลยนะครับคันนี้ติดแก๊สมาใช้ได้2ระบบนะฮะกรองของเวอร์ซุสนี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับหม้อต้มนะครับทุกอย่างยังใช้งานได้สมบูรณ์ทั้งแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2UZ FE 235 แรงม้า 422 นิวตันเมตร 4,663 ซีซี เป็นเครื่อง 8 สูบนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะครับเจ้าของเก่า ผ่อนมาแค่ 2 ปีเองในปี จดทะเบียนเดี๋ยวขออนุญาตดูเล่มทะเบียนก่อน 3 มีนาคม 2546 แล้วก็โอนมาเป็นชื่อตัวเองวันที่ 30 มีนาคม 2548 นะครับเพราะในคันนี้ประวัติเจ้าของใช้รักษาดีเพจทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ข้อดีคือใช้ทั้งน้ำมันได้ใช้ทั้งแก๊สได้สีสันเรียบร้อยสวยงามลงตัวนะครับมาเครื่องยนต์สมบูรณ์นะใช้ได้2ระบบนะฮะมาดูต่อมาคือยางนะครับตัวนี้เป็น แม็กติดรถนะครับยาง265นะครับขอบ16นะครับ ขอบ265 70ขอบ16ยางปี 2019 เพราะฉะนั้นเองยางก็ถือว่าสภาพยังใหม่เลยนะครับสำหรับดันล็อกแวนเทคระบบช่วงล่างไฮดรอลิกปรับสูงต่ำได้สมบูรณ์นะครับ เป็นสีดำเทา two-tone ผมถามว่าเวลาซื้อมาทำอะไรบ้างรถคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 358,000 กิโลนะครับเลขไมล์ก็ถือว่า ลูกค้าใช้มือเดียวรถ กี่ปีอ่ะเดี๋ยวนะ ปี 03 18 ปี 18 ปีถ้าปีละ 20,000 ก็ 360,000 ก็ประมาณปีละ 20,000 นะครับโดยค่าเฉลี่ยก็ประมาณปีละ 20,000 นะครับ ซื้อมาแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือนะครับทำมาแล้วคือ แผงประตูหุ้มเบาะหนังแถมมาใหม่ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหุ้มใหม่มาแล้วเพราะไมล์ 300,000 กับ 400,000 เนี่ยพวงมาลัยก็ต้องหุ้มใหม่ นะครับ เบาะหนังแท้นี่หุ้มมาใหม่แล้วนะครับทั้ง คู่หน้าคู่หลังนะครับ คันนี้มีการปรับเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเบาะคู่หลังมีการขยายทำเบาะให้ใหญ่ขึ้นมีทำเบาะพิงศีรษะใหม่เพราะว่าเจ้าของมีคนขับรถให้แล้วก็ต้องการเบาะที่ใหญ่แล้วก็นั่งสะดวกสบายนะครับผ้าหลังคาทุกอย่างคันนี้สวยงามมากยางปูพื้นทุกอย่างสมบูรณ์มีทีวีจอหน้ามีทีวีจอหลังมีกล้องถอยเพราะฉะนั้นเองภายในแผงประตูทุกอย่างนะครับหุ้มมาใหม่เก็บมาใหม่ตัวนี้ก็ทำใหม่นะครับแผงประตูด้านขวานะครับเพราะเจ้าของ มีคนขับแล้วก็มีผู้โดยสารตอนหลังทำให้ด้านหลังเองนะก็มีการใช้งานก็ต้องเสื่อมตามอายุนะครับปี 2003 นะครับตัวนี้รถ 18 ปีก็ถือว่ายัง สมบูรณ์เลยนะครับก็มีเก็บงานมาบ้างเก็บสีพวกกันชนหน้าหลังนะครับสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่ทำเพิ่มเติมก็จะมีเนี่ยกะระยะหลังไม่มีนะครับเดี๋ยวไปใส่กะระยะหลังให้ แล้วต่อมาก็คือฟิล์มด้านหลังที่มีรอยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้นะครับเจ้าของเก่าใช้เป็นฟิล์มของ 3M นะครับ เบาะแถว3นะครับ ก็ยังดูดีเรียบร้อยนะครับเบาะ3แถวนะครับ เก็บงานมาใหม่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ภายในสวยเนียบมากและสีรอบคันก็ดูดีมากเป็นสีดำนะครับคันนี้สีดำเนี่ยจะหาน้อยนิดนึงนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอสีบรอนซ์เงินนะครับสีทองที่เรามีกันนะครับตะเข็บทุกอย่างเดิม ทุกชิ้นจากโรงงานนะพูดง่ายๆนะครับแต่สีมีเก็บมาบ้างแต่รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ นี่คือสภาพภายในภายนอกสีภายนอกนะครับ มีเก็บงานที่ต้องเพิ่มคือหนึ่ง อะไรอะ เซ็นเซอร์กับระยะหลังนะครับฟิล์มแล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่เดินผ่านมาเมื่อกี้กุญแจไม่ใช่รีโมทนะครับมี3อย่างที่ต้องทำให้นะครับแต่ยางช่วงล่างเครื่องยนต์สีสันผมมองว่าตอนนี้พร้อมใช้งานได้เลยโช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะครับ โช้คค้ำฝากระโปรงหน้า นะครับใช้งานได้ดีจริงๆนะฮะถ้าไปเปลี่ยนโช้คในศูนย์นะครับคู่หนึ่งก็น่าจะหลายพันบาทนะครับแต่โช้ครุ่นนี้นะครับถ้าเปลี่ยนข้างนอกนะครับคู่หนึ่งอยู่ประมาณ 1,600 บาทเท่านั้น นะครับคู่หนึ่งประมาณ 1,600 บาทเท่านั้นและสิ่งที่หลายๆท่านกังวลก็คือตุ้มไฮดรอลิกนะครับถ้าเปลี่ยนในศูนย์ลูกหนึ่งนะครับที่เช็คอยู่ตรงข้ามบ้านนี่เองนะฮะลูกหนึ่ง 38,500 บาทแต่ถ้าซื้อกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเรามีราคาพิเศษให้พูดง่ายๆว่าเรารับประกันให้ปีหนึ่งเพราะถ้าเราไม่มั่นใจว่ารถเราเองช่วงล่าง AHC ที่หลายๆคนกังวลหลายๆคนกลัวกันนั่นแหละ นะครับเราคงไม่กล้ารับประกันให้1ปีระบุในสัญญาแล้วว่าถ้าตุ้มไฮดรอลิกเสียเราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจรถมือ2มั่นใจ Land Cruiser นะครับ VX80 VX100 VX200 นะครับเรามีให้เลือกหลายคันมีหลายราคาตามสภาพมีตำหนิตรงไหนเก็บงานตรงไหนทำอะไรมาบ้างเราอธิบายให้ฟังนะครับเหมือนเนี่ยคันนี้ต้นทุนมีอะไรบ้างเราสามารถส่งให้ลูกค้าดูได้ว่าคันนี้เราทำอะไรบ้างและแต่ละคันซื้อไปนะครับ เราจะได้สบายใจนะครับถ้าสนใจรถยนต์มือ2นะครับโดยเฉพาะรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ 0847776699 หรือ ID Line เดี๋ยวน้องออยลงให้ด้านล่างนะครับมาดูตัวจริงมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีได้ทุกวันหรืออยู่ทางไกลอยู่ต่างจังหวัด เรา add ไลน์ส่งรูปให้ดูนะครับ คุยรายละเอียดว่ารถมีตำหนิแบบไหนยังไงเลขไมล์แบบไหนยังไงคุยชัดเจนตรงประเด็นนะครับและก็ส่งรถให้ดูถึงบ้าน ท่านสามารถรถที่จะซื้อเอาไปให้ช่าง ที่ไว้วางใจให้ศูนย์บริการตรวจสอบเลขไมล์ตรวจสอบสภาพรถว่ารถคันนี้ดีจริงสมกับที่ท่านอยากจะได้ครอบครองหรือเปล่ามั่นใจได้นะครับเราส่งรถให้ถึงบ้านทั่วไทยนะครับถ้าสนใจนะครับ มาดูตัวจริงทดลองขับได้ทุกวันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ